สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แพน Love Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะคะวันนี้แพนจะมาทำ random ในคอนเทนต์ที่ว่าวันนี้นะคะ เขาคิดและเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ อืม วันนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าเขานึกถึงคุณว่า <coughs> คุณจะไปไหนหรือเปล่า ไปข้างนอกไหม หรือว่าอยู่ในบ้านเพื่อทำงานบ้าน แล้วก็ใช้เวลากับครอบครัว มีกิจกรรมกับครอบครัวหรือเปล่า ซึ่งตัวเขาอ่ะเขาชอบมากเลยนะ เพราะว่าไม่ว่าตอนที่คุณกับเขาได้คุยกันหรือเมื่อในอดีตที่ผ่านมาที่เขาเคยเห็นกิจกรรมของคุณ คุณอยู่บ้านคุณอาจจะชอบทำกับข้าวทำอาหาร แล้วก็มีกิจกรรมในบ้าน ซึ่งคุณเป็นคนที่รักบ้านเขาชอบมาก เพราะตัวเขาก็เป็นแบบนั้นด้วย แล้วทีนี้ตัวเขานะคะ ตัวเขาวันนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เขาคิดถึงว่า เออ ครั้นตอนที่ไปเที่ยวไหนด้วยกันอะ เออ เขานึกถึงวันเวลานั้นนะคะ มันมีความสุขมาก <coughs> แล้วก็อยากได้แบบนั้นอีกนะคะ แล้วก็คิดด้วยว่าตัวคุณก็คงจะต้องการแบบนั้นเช่นกันนะ วันนี้เขาจะไปไหนไหม ดูซิ เออ วันนี้เหมือนกับเขาตื่นเช้ามาเขาจะส่องโซเชียล เขาจะดูว่าคุณมีการโพสต์อะไรไหม คุณไปไหนหรือเปล่า หรือคุณแอบคุยกับใคร <laughs> ไม่หรอก มันเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาอยู่แล้วนะคะ ว่าเขาจะต้องเห็นคุณในทุกๆวัน ตื่นเช้ามาก่อนนอนกลางวันก็มีบ้าง วันนี้รู้สึกว่าเขาน่าจะไปทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไปออกกำลังกาย หรือการเข้าฟิตเนสนะ น่าจะมีการนัดกับเพื่อนๆเป็นไปได้ แต่ถ้าไม่ใช่อ่ะ ก็คิดว่าอาจจะไปทำธุระส่วนตัวข้างนอกนะคะ ธุระในบางอย่าง ซึ่งเกี่ยวข้องกับในเรื่องของธนาคารหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือการไปซื้อของเข้าบ้าน ของส่วนตัวของเขาอะ ของใช้ของเขาอะ อันนี้ไม่ต้องแจกแจงนะ <laughs> และเขาก็คิดด้วยว่า เออ ระหว่างทางอะ เขาแอบคิดด้วย วันเนี้ยนะ ถ้ามีคุณไปด้วยน่าจะดีนะ ดีไง เขาจะได้ไม่ต้องคิดเยอะไงว่าเขาจะต้องใช้อะไรบ้าง แล้วเขาจะต้องซื้อแบบไหนถึงจะคุ้ม เพราะว่าดูแล้วคุณเป็นคนที่ชอบคิดอะไรให้เขาว่าเอามาเปรียบเทียบ อันนี้ใช้ได้ดีกว่า อันนี้ใช้คุ้มกว่า ถ้าอย่างของบางอย่างมันแพง คุณก็จะหาอย่างอื่นให้มาแทนที่ เออ เขารู้สึกว่าคุณอะเป็นคู่รักที่ดีสำหรับ